สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องอัน มาดามบูDKคือเก่าเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้มาดามก็พาเข้าครัวอีกจ้ะ เข้าป่าแล้วก็เข้าครัว มื้อนี้มาดามสิมาเฮ็ดแหนมอีกจ้ะ มื้อนี้สิเลือกเอาคัดเอาเฉพาะเห็ดอันเผิ้งหวานเนาะจ้ะเนาะสิเลือกเอาแต่เห็ดเผิ้งหวาน มาเฮ็ดแหนม อันครั้งแรกเฮ็ดไปแล้วอันนั้นเป็นเอาเห็ดผึ้งเกาลัดเนาะจ้ะเนาะเห็ดผึ้งเกาลัดล้วนๆเลยจ้ะกะแซ่บคือกันอยู่จ้ะแซ่บๆเฮ็ดแหนมออกมาแล้ว เห็ด หอมเห็ด หอมกระเทียมกระเทียมกับเห็ดปนกัน มันหอมแล้วก็รสชาติมันก็โอเคมาดามใส่แต่เกลือเด้อจ้ะเด้อ บางเจ้าเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็สิใส่อัน ใส่ชูรสใส่รสดีเนาะจ้ะเนาะแต่มาดามอันบ่ใส่ มาดามสิเฮ็ดแบบธรรมชาติเลยจ้ะธรรมชาติใส่แต่เกลือเนาะจ้ะเนาะมาดามก็ใส่แต่เกลือแล้วก็ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวจ้ะข้าวเหนียวล้างน้ำล้างอิหยังก็สูตรอันที่ว่าเฮ็ดครั้งแรก คลิปแรกมาดามก็ให้เบิ่งแล้วเนาะจ้ะเนาะ มากอะสูตรเก่าเลยจ้ะ แซ่บติดใจ อันนี้คือสูตรติดใจ อันนี้ได้มานี่กะละมังหนึ่ง อันนี้คือเห็ดเผิ้งหวานเห็ดเผิ้งหวานล้วนๆเลยจ้ะ สิมาเฮ็ด ปฏิบัติกันเลยเนาะจ้ะเนาะมาเริ่มเฮ็ดกันเลยจ้ะ ขั้นตอนแรกเราก็สิเอาเห็ดไปล้างจ้ะพี่น้อง เอาไปล้างล้างแล้วเราเอาไปนึ่ง ส่ำนี้ล่ะเดี๋ยวอัน ตามมาดามเข้าครัวมาจ้ะ
กินน้ำอัดลมไม่ได้ละ ก้อยลาบ ต้ม โอ้
ค่ะ มื้อนี้ก็หัวยุ่งหมดมื้อค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อย อันเฮ็ดแหนมเทิงเฮ็ด มื้อนี้ก็เทิงเฮ็ดแหนมแล้วก็23 อันเนาะจ้ะ 23 อันจ้ะพี่น้อง บ่น้อยบ่ใหญ่ พอดีจ้ะ พอดี ได้ 23 อันมื้อนี้ อันเห็ดกะละมังหนึ่งกับกะต่าหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ก็ได้ ก็พอประมาณ แล้วก็แหนม 23 ชิ้นจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่ล่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อจ้าเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะจ้ะเนาะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำจ้า เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ